สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการ คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และช่อง YouTube รับทำทีมบิลดิ้ง เคลียร์ชัด มาอัปเดตกันนะครับสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ซึ่งมีประเด็นคำถามจากพี่น้องผู้ประกันตนจากพี่น้อง ประชาชนหลายๆคนหลายๆท่าน ซึ่งก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก วันนี้มาขอทำการอัปเดตสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทพร้อมรายละเอียดเงื่อนไขเป็นอย่างไร แล้วก็มีคำถามหลายๆคำถามที่จะมาตอบ ให้หายสงสัยกัน สรุปชัดเงินดิจิทัล 10,000 บาทซื้อของออนไลน์ได้หรือไม่ก็เป็นหนึ่งคำถาม นะครับเรามาทำความเข้าใจมาดูรายละเอียด แล้วก็ตอบคำถาม ที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ คำถามแรกเลย เงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น จำเป็นจะต้องลงทะเบียนไหม ต้องตอบแบบนี้ครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น และเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นคุณสมบัติ ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นอย่างไร ได้ทุกคนหรือไม่ สำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผู้ที่เป็นคนไทยเน้นนะครับเป็นคนไทยแล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก เป็นคนไทยทุกคนมีอายุ16ปีขึ้นไป จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ตามนโยบาย นะครับของทางรัฐบาล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาท อายุ16ปีขึ้นไปที่มีบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก จะได้รับเงินทุกคน ไม่ว่าท่านจะเป็นคนรวยคนจนเป็นมหาเศรษฐี ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ถามกันเข้ามาไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียน สำหรับนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นนะครับปัจจุบันก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ นะฮะแล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นที่ชัดเจนแน่นอน รัฐบาลชุดนี้ จะแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท แน่นอน แต่เงื่อนไขรูปการใช้จ่ายนั้น นะครับจะสรุปอีกครั้งเป็นรายละเอียดให้ชัดเจนอย่างละเอียด จนปัจจุบันส่งผลให้ประชาชนพี่น้องผู้ประกันตนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน สงสัยว่าเงื่อนไขรูปแบบการซื้อสินค้าผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล เป็นอย่างไร เงินดิจิทัล 10,000 บาท ซื้อของออนไลน์ได้ไหม ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นคำถามที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ซึ่งตรงนี้ ต้องดูรายละเอียดลึกๆอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้น นะครับเบื้องต้น จะขออธิบายแบบนี้ เงินดิจิทัล 10,000 บาท ซื้อของออนไลน์ได้หรือไม่ เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งเงินดิจิทัล 10,000 บาทจะมีการจำกัดการซื้อสินค้า ประเทศออนไลน์และสินค้าที่เกี่ยวกับอบายมุข เพื่อไม่ให้ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาค และจำกัดระยะเวลาในการใช้ 6 เดือนเท่านั้น จะใช้ 10,000 บาทรวดเดียวก็ได้จะทยอยใช้ก็ได้แต่ขอให้ใช้ภายใน 6 เดือน อีกหนึ่งคำถามที่ถามกันเข้ามาและจะมีการเริ่มใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเมื่อไหร่ คืบหน้าล่าสุดจะมีการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2567 ปีหน้าเป็นต้นไป เงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นมีเงื่อนไขเบื้องต้น สำหรับการใช้จ่ายซื้อสินค้าต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่นอาหารน้ำดื่ม ยารักษาโรคเครื่องมือ ทำมาหากินและอื่นๆคำว่าและอื่นๆบางกระแสก็บอกว่า จะให้มีการเติมน้ำมันได้ จะให้ใช้จ่าย <coughs> สำหรับการเติมน้ำมันได้ บางกระแสก็ แจ้งว่าจะให้ใช้จ่ายผ่านร้านค้าสะดวกซื้อได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอความชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญใช้จ่ายภายในรัศมี 4 กิโลเมตรจากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน หรือกรณี ที่บ้านอยู่ในพื้นที่ห่างไกล นะครับรัศมีอาจจะขยายเป็นไป 20 กิโลเมตร ต้องเน้นย้ำนะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นไม่สามารถซื้อของออนไลน์ได้ เงินดิจิทัล 10,000 บาท นะครับแลกเป็นเงินสดได้ไหมก็เป็นคำถามที่ใครหลายๆคนถามเข้ามา เงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้เน้นนะครับไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ รวมไปถึงไม่สามารถแลกหรือเบิกถอนเป็นเงินสดได้เช่นกัน การใช้จ่ายจะสามารถทำผ่านร้านค้าที่รับลงทะเบียน รับชำระดิจิทัลไว้เท่านั้น สำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไม่มีแอปพลิเคชันใดๆเลย สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชน พร้อมโค้ดส่วนตัวในการชำระเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ ก็คล้ายๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง อย่างไรก็ตามความคืบหน้าล่าสุดเงินดิจิทัล 10,000 บาท ล่าสุด ทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะทำงานของนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้น อาจจะมีการขยาย พื้นที่จากรัศมี 4 กิโลเมตร ไปเป็นอำเภอหรือจังหวัด ก็เป็นไปได้ นะฮะก็เป็นไปได้ นะครับ ซึ่งสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากมายน่าจะได้รับนะครับคำตอบเคลียร์ชัด นะฮะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อได้เลยที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท่านเห็น QR Code ด้านบนท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบประกันสังคมได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ